ถ้าชอบรถซื้อที่ Car Sure Sure นะครับ
เย้ สวัสดีครับ ผมอ้นคาร์ชัวร์นะครับ วันนี้มีส่งมอบรถนะครับ BMW X1 M Sport รุ่นท็อปปี 2023 นะครับต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้วางใจออกรถกับเรา ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเห็นเราจากช่องทางไหนครับ
ก็เจอใน Facebook อะครับ เจอในเพจ เจอในแบบก็หาดูใน Facebook แล้วก็เจอรถคุณอ้นครับ
อ๋อครับ แล้วก็เพราะอะไรถึงตัดสินใจซื้อรถออกรถที่นี่ครับผม
ก็พอเห็นแล้วก็เข้ามาดูแล้วคุณอ้นก็ให้คำปรึกษาที่ดีบอกหมดทุกอย่างเลยครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาดูรถแล้วก็ชอบแล้วก็ถูกใจครับ
รถสวยไหมครับ
รถสวยมากเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ถ้าชอบรถก็ให้ซื้อที่ Car Sure Sure นะครับ
เย้ ขอบคุณครับ